เจ็ดที่นั่ง HEV เขาบอกว่า
เจ็ดที่นั่ง HEV โอเค
เขาบอกว่า Kia Carnival เอ้ย Kia Carnival HEV เจ็ดที่นั่งตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้สี่ใบ แนวตั้งเลยนะ
สี่ สี่ใบเลยเหรอปะ
เอ้ยเมื่อกี้จะบอกเจ็ดที่นั่งเจ็ดที่นั่งสี่ใบ
เจ็ดที่นั่งสี่ใบ
อ่ะลองดูเจ็ดที่นั่งสี่ใบมันได้ไหม
อ่ะดูเลย
ปกติเนี่ยวางแนวนอนเราวางกันได้ ทับๆกันไป แต่เขาบอกว่าวันเนี้ยวางสี่ใบ แนวตั้งเอาแล้วแกมา
สี่ใบนะตั้งอย่างนี้เลย
อ่าเนี่ยตัวนะไม่ใช่ใบเล็กนะ ใบใหญ่เลยนะ
ใช้ใบทัวร์ใช้ใบทัวร์
หนึ่งใบ สองใบแล้วนะ โอ้โหเฮ้ย
ยังเหลืออีกได้อีกใบหนึ่งเลยนะ
เหลืออีกป่ะเหลืออีกป่ะเอา
เหลืออีก
ห้าใบเลยไหม
เหลืออีกป่ะ สี่ใบ
แล้วเดี๋ยวห้าใบเราวางข้างบนตรงนี้ออกมา
เฮ้ย คือใส่ cover แล้วนะ ใส่ driver นะ ไปเอาไปอีกใบหนึ่งไหม
คือ คือไม่ใช่ว่าสี่ใบแล้วใส่แบบเบียด
ในเออหลวมๆ
สี่ใบแล้วยังมี space อยู่ด้วย
นี่คือยังหลวมนะใบทัวร์เลยนะ คือใบใหญ่ ๆ เลยนะ จอดที่นั่งสี่ใบยังเหลือนะ ได้ห้าใบด้วยนะ
นี่เนี่ยเนี่ยยังเหลือ space ตรงเนี้ย
ได้ห้าใบ จริงครับสี่ใบนี่ยังเหลือจริง วางแนวตั้งได้ ปิดนี่ปิดปิดปิด
ชอบตรงนี้แหละ มัน safe ดี
มีความสุขนะ
ไม่แต่ชอบตรงความที่ ถ้าสมมติว่าบอกว่าใส่ได้สี่ใบ แต่ว่าแน่นเอียดยัดยัดพยายามยัดลงไปสี่ใบนี้คือแบบ
เฮ้ยมาดูนี่ก่อน สี่ใบแล้วเนี่ย ยังนั่งได้เจ็ดที่นั่งป่ะ นอกจากวางกระเป๋าสี่ใบแล้วนะ นั่งสี่คนยังสบายแถวหลังนั่งได้ไหมดูดิ
แถวหลังนั่งได้ นั่งได้ปกติทุกอย่างเลย เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วก็จะมารีวิวความนั่งสบายของเบาะเบาะนี้ให้ฟังค่ะ